การปฏิวัติฝรั่งเศส จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงโลก ในปลายศตวรรษที่ 18 ฝรั่งเศสยังคงเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรป ราชวงศ์บูบงครองอำนาจเบ็ดเสร็จ ภายใต้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ พระเจ้าหลุยที่ 16 มีอำนาจสูงสุดโดยไม่ต้องผ่านรัฐสภา หรือกระบวนการตรวจสอบใด ๆ ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกผู้นำ ไม่มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับพระราชประสงค์ขององค์กษัตริย์เพียงผู้เดียว ในขณะที่พระราชวังแวร์ซายเต็มไปด้วยงานเลี้ยงหรูหรา คนส่วนใหญ่ของประเทศกลับเผชิญกับความยากลำบากทางเศรษฐกิจ ฝรั่งเศสมีโครงสร้างสังคมที่แบ่งออกเป็นสามฐานันดร นักบวช ขุนนาง และสามัญชน แม้สามัญชนจะเป็นถึง 98%ของประชากรทั้งหมด แต่พวกเขากลับต้องจ่ายภาษีเกือบทั้งหมด ขณะที่นักบวชและขุนนางที่มีอภิสิทธิ์กลับแทบไม่ต้องเสียภาษีเลย แถมยังมีสิทธิ์เรียกเก็บเงินจากคนจนได้อีก สถานการณ์เริ่มเลวร้ายลงเมื่อประเทศเข้าสู่วิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนัก ฝรั่งเศสสะสมหนี้สินมหาศาลจากการทำสงคราม โดยเฉพาะการสนับสนุนอเมริกาประกาศเอกราช ในปี 1788 เกิดภัยแล้งและพายุลูกเห็บอย่างรุนแรง ผลผลิตทางการเกษตรเสียหาย ราคาขนมปังที่เป็นอาหารหลักของประชาชนได้พุ่งสูงถึง 88%ครอบครัวชาวนาจำนวนมากขาดแคลนอาหาร เด็กๆอดอดอยากอยากๆขณะที่ในพระราชวังยังคงมีไวน์ชั้นดี อาหารหรูหราบนโต๊ะเงินโต๊ะทอง คนธรรมดาเริ่มตั้งคำถามว่า ทำไมเราจึงต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว เสียงกระซิบในตลาดเริ่มกลายเป็นเสียงตะโกนตามถนน ความไม่พอใจไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในปารีส แต่มาลุกลามไปทุกหัวเมือง ทุกหมู่บ้าน ฝรั่งเศสในเวลานั้นคือหม้อแรงดันที่ใกล้จะระเบิด และเมื่อความอดทนสิ้นสุดลง พลังของประชาชนก็เริ่มปรากฏ พลังที่ไม่ได้มาจากอาวุธหรือบัลลังก์แต่มาจากหัวใจ ที่ไม่ยอมจำนนอีกต่อไป จุดเริ่มต้นของความโกลาหล หลังจากหลายปีแห่งความล้มเหลว ในการบริหารเศรษฐกิจ ฝรั่งเศสเข้าสู่ภาวะวิกฤตเต็มรูปแบบ ประเทศมีหนี้สินสะสมมหาศาลจากสงครามต่อเนื่อง โดยเฉพาะสงครามกับอังกฤษ และการสนับสนุนการปฏิวัติอเมริกา รายได้จากภาษีไม่เพียงพอ ค่าใช้จ่ายของราชสำนักยังคงสูงลิบ ระบบการจัดเก็บภาษีที่ไม่เป็นธรรม ยิ่งสร้างความตึงเครียดในสังคม ท่ามกลางแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น พระเจ้าหลุยที่ 16 จึงตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมากว่า 175 ปี นั่นคือ การเรียกประชุมสภาฐานันดรขึ้นอีกครั้ง สภานี้ประกอบด้วยตัวแทนจากทั้งสามฐานันดร นักบวช ขุนนาง และสามัญชน โดยมีเป้าหมายเพื่อหาทางออกจากวิกฤตการเงิน การประชุมเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 5 พฤษภาคม คริสต์ศักราช 1789 ที่พระราชวังแวร์ซาย แม้ประชาชนจะมีความหวัง ว่าเสียงของพวกเขาจะได้รับการรับฟัง แต่ระบบการลงคะแนนเสียงของสภา กลับใช้หลักการหนึ่งฐานันดรหนึ่งเสียง ซึ่งหมายความว่า ขุนนางและนักบวช สามารถรวมเสียงกันคว่ำข้อเสนอของสามัญชนได้อย่างง่ายดาย ทั้งที่สามัญชนคือประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ แต่กลับไม่มีอำนาจจริงในการเปลี่ยนแปลงใด ๆ เมื่อรู้ว่าไม่สามารถหวังพึ่งระบบเก่าได้อีก ตัวแทนของสามัญชนจึงตัดสินใจลุกขึ้น และเดินออกจากห้องประชุมไป ในวันที่ 17 มิถุนายน พวกเขาประกาศจัดตั้ง สมัชชาแห่งชาติ พร้อมยืนยันว่าสามัญชนคือตัวแทนที่แท้จริงของประชาชนฝรั่งเศส 3 วันต่อมา พวกเขาถูกสั่งห้ามเข้าห้องประชุม จึงรวมตัวกันที่สนามเทนนิสในร่ม และให้คำมั่นว่าจะไม่ยุติการประชุม จนกว่าฝรั่งเศสจะมีรัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษร นี่คือจุดแตกหักจากการร้องขอ กลายเป็นการประกาศเจตจำนง เป็นครั้งแรกที่อำนาจประชาชน ถูกแสดงออกต่อหน้ากษัตริย์อย่างไม่เกรงกลัว มันไม่ใช่แค่ความกล้า แต่มันคือการประกาศว่า ยุคแห่งความเงียบ ได้สิ้นสุดลงแล้ว การลุกฮือของประชาชน หลังการประกาศจัดตั้งสมัชชาแห่งชาติ ความตึงเครียดระหว่างประชาชนกับราชสำนักยิ่งทวีขึ้น ข่าวลือว่าเจ้าหน้าที่จะใช้กองทัพปราบกลุ่มผู้แทนสามัญชนเริ่มแพร่กระจาย ชาวปารีสตื่นตระหนก ผู้คนเริ่มสะสมอาวุธ และเตรียมตัวเผชิญหน้ากับสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าใกล้จะเกิดขึ้น นั่นคือ การปราบปรามประชาชนโดยรัฐ วันที่ 14 กรกฎาคม คริสต์ศักราช 1789 ฝูงชนหลายพันคนในปารีสรวมตัวกัน เป้าหมายของพวกเขาคือคุกบาสตี คุกที่เคยใช้ขังนักโทษการเมือง แม้ในขณะนั้นจะมีนักโทษเหลืออยู่เพียง 7 คน แต่บาสตีคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจเก่าที่ใช้กดขี่ มันคือสถานที่ที่ประชาชนเคยถูกจองจำโดยไม่มีสิทธิ์ต่อสู้คดี การบุกคุกจึงไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อปล่อยนักโทษ แต่เพื่อแสดงให้เห็นว่าประชาชนจะไม่ยอมถูกปิดปากอีกต่อไป การลุกฮือครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างรุนแรง ประชาชนสู้กับทหาร ยิงตอบโต้กันเป็นชั่วโมง สุดท้าย คุกถูกยึด ผู้บัญชาการถูกจับ และถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม ศีรษะของเขาถูกเสียบไม้เดินประจานทั่วเมือง เสียงตะโกนแห่งชัยชนะดังขึ้น พร้อมกับภาพที่บอกว่า อำนาจของรัฐ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีวันแตะต้องอีกต่อไป เหตุการณ์นี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วประเทศ ขุนนางเริ่มหลบหนีออกนอกประเทศเพื่อเอาตัวรอด ในชนบทชาวนาลุกฮือ เผาคฤหาสน์ของขุนนาง ทำลายทะเบียนเก็บภาษี และยึดที่ดินกลับคืน นี่คือคลื่นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้อีกต่อไป วันที่ 14 กรกฎาคมจึงถูกจารึกในประวัติศาสตร์ ว่าเป็นวันแห่งการลุกขึ้นของประชาชน และกลายเป็นวันชาติฝรั่งเศสจนถึงปัจจุบัน มันไม่ใช่แค่การโจมตีคุก แต่มันคือการประกาศว่า อำนาจของประชาชนมีอยู่จริง และไม่มีอำนาจใด ควรอยู่เหนือเสียงของพวกเขา ความรุนแรงและการล่มสลายของราชวงศ์ หลังจากการโจมตีคุกบาสตี และการลุกฮือของประชาชน คลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงก็แผ่ขยายไปทั่วฝรั่งเศสอย่างรวดเร็ว ระบอบกษัตริย์แบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่เคยยิ่งใหญ่ กำลังถูกสั่นคลอนอย่างไม่อาจย้อนกลับ ในปี 1791 แม้พระเจ้าหลุยที่ 16 จะลงนามในรัฐธรรมนูญใหม่ ลดอำนาจของพระองค์ลงเหลือเพียงสัญลักษณ์ แต่ความไม่ไว้วางใจ ระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน ก็ไม่อาจฟื้นฟูได้ ความพยายามหลบหนีของพระเจ้าหลุย และพระราชินีมารีอองตัวแนตถูกจับได้ที่เมืองวาเรน และยิ่งตอกย้ำว่าพระองค์ไม่อาจเป็นกษัตริย์ของประชาชนได้อีกต่อไป การหลบหนีที่ล้มเหลว กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อกระแสเรียกร้องให้ยกเลิกสถาบันกษัตริย์ทวีความรุนแรงขึ้น ในปี 1792 กองทัพออสเตรียและรัสเซีย ประกาศคุกคามฝรั่งเศสเพื่อปกป้องราชวงศ์ แต่กลับยิ่งปลุกเร้าให้ประชาชนเชื่อว่า ราชวงศ์ทรยศชาติ และต้องถูกโค่นล้มอย่างไม่มีเงื่อนไข วันที่ 21 กันยายน ปี 1792 สภาแห่งชาติประกาศยกเลิกสถาบันกษัตริย์ เพื่อก่อตั้งสาธารณรัฐฝรั่งเศส อย่างเป็นทางการ พระเจ้าหลุยที่ 16 ถูกตั้งข้อหากบฏต่อชาติ แม้พระองค์จะต่อสู้ทางกฎหมายเพื่อปกป้องพระองค์เอง แต่กระแสสังคมก็ไม่ให้โอกาสอีกต่อไป วันที่ 21 มกราคม ปี 1793 พระเจ้าหลุยที่ 16 ถูกนำตัวไปยังจัตุรัสแห่งการปฏิวัติ และถูกประหารชีวิต ด้วยกิโยติน ท่ามกลางเสียงโห่ร้องของฝูงชน ช่วงเวลานั้นไม่ใช่แค่การประหารชีวิตของพระมหากษัตริย์ แต่มันคือการประหารแนวคิด ของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ทั้งมวล ในยุโรป ราชวงศ์ฝรั่งเศสล่มสลายอย่างสมบูรณ์ เปิดทางสู่ยุคใหม่ที่มีความเสมอภาค เสรีภาพ และภราดรภาพ สิ่งพวกนี้ไม่ได้เป็นเพียงความฝันอีกต่อไป แต่กลายเป็นพลังที่เปลี่ยนโลกอย่างแท้จริง ยุคแห่งความหวาดกลัว หลังการประหารพระเจ้าหลุยที่ 16 ในต้นปี 1793 ฝรั่งเศสไม่ได้เข้าสู่ความสงบ แต่กลับจมดิ่งลงสู่ความวุ่นวายที่น่าหวาดหวั่นยิ่งกว่า ระบอบเก่าถูกโค่นลง แต่ระบอบใหม่ยังไม่มั่นคง ศัตรูของการปฏิวัติอยู่ทุกหนแห่ง ทั้งภายในประเทศ และจากมหาอำนาจยุโรปที่หวั่นเกรงว่าไฟปฏิวัติจะลุกลาม ภายใต้ความหวาดระแวงนี้ ฝรั่งเศสเข้าสู่ยุคที่ประวัติศาสตร์เรียกว่า ยุคแห่งความหวาดกลัว ผู้นำคนสำคัญของช่วงนี้คือ มักซีมิเลียง โรแบร์ต ปิแยร์ นักปฏิวัติเผ็ดร้อนผู้ศรัทธาในแนวคิดของคุณธรรม และความบริสุทธิ์ แต่เขาเชื่อว่าการรักษาอุดมการณ์ต้องแลกด้วยความเด็ดขาด ศัตรูของการปฏิวัติ แม้เพียงแค่สงสัย จะต้องถูกกำจัด ในช่วงเวลาเพียง1 ปี มีผู้ถูกประหารด้วยกิโยตินมากกว่า 16,000 คน ทั้งขุนนาง นักบวช อดีตพันธมิตร นักข่าว ปัญญาชน หรือแม้แต่ชาวบ้านธรรมดา ทุกคนสามารถกลายเป็นผู้ทรยศ ได้เพียงแค่คำกล่าวหา คนที่เคยสนับสนุนการปฏิวัติก็ถูกประหารเพราะไม่บริสุทธิ์พอ ความหวาดกลัวแทรกซึมเข้าสู่ชีวิตประจำวัน ไม่มีใครไว้ใจกันได้อีกต่อไป แม้แต่เพื่อน ครอบครัว ไปจนถึงเพื่อนร่วมอุดมการณ์ ในที่สุดความหวาดกลัวนั้น ก็ย้อนกลับมาทำลายตัวผู้นำเอง เมื่อโรแบร์ต ปิแยร์เริ่มสั่งประหาร แม้แต่คนในคณะปฏิวัติเดียวกัน ความกลัวและความระแวงของเขา กลายเป็นภัยคุกคามต่อรัฐ และในเดือนกรกฎาคมปี 1794 เขาถูกจับกุมโดยฝ่ายตรงข้าม วันรุ่งขึ้นเขาถูกนำตัวขึ้นแท่นกิโยติน และถูกประหารเหมือนเหยื่อของเขากว่านับพันคนก่อนหน้า การสิ้นสุดของโรแบร์ต ปิแยร์คือจุดจบของยุคแห่งความหวาดกลัว เป็นบทเรียนที่เตือนว่า แม้แนวคิดจะบริสุทธิ์เพียงใด หากใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องมือ สุดท้ายมันจะทำลายทุกคน ไม่เว้นแม้แต่ตัวผู้ใช้เอง ผลกระทบของการปฏิวัติ แม้ฝรั่งเศสจะผ่านพายุแห่งความรุนแรง การลุกฮือ และการนองเลือด แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่คือ แนวคิด การปฏิวัติฝรั่งเศสไม่ได้เปลี่ยนเพียงระบอบการปกครอง แต่มันได้เปลี่ยนวิธีคิดของมนุษย์เกี่ยวกับอำนาจ ความยุติธรรม และศักดิ์ศรีของผู้คน ก่อนหน้านี้ โลกเคยเชื่อว่าอำนาจทางการเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่ากษัตริย์ปกครองโดยพระประสงค์ของพระเจ้า แต่หลังการปฏิวัติฝรั่งเศส แนวคิดใหม่เกิดขึ้น ว่าอำนาจนั้นเป็นของประชาชน และควรตรวจสอบได้ แนวคิดเรื่อง รัฐธรรมนูญ เสรีภาพ สิทธิมนุษยชน ความเสมอภาค และภราดรภาพ ถูกหยิบยกขึ้นมาอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ยุโรป ผลกระทบไม่ได้ตีกรอบอยู่แค่ในฝรั่งเศส คลื่นแนวคิดจากการปฏิวัติได้แผ่กระจายไปทั่วทวีปยุโรป ทำให้เกิดกระแสเรียกร้องประชาธิปไตยในอังกฤษ อิตาลี เยอรมนี รวมถึงโลกใหม่อย่างอเมริกาและละตินอเมริกา แม้แต่ในเอเชีย การเคลื่อนไหวของฝรั่งเศสก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มปฏิรูปในจีน ญี่ปุ่น และสยาม นอกจากนี้ การล่มสลายของระบอบกษัตริย์ยังเปลี่ยนทิศทางของโลกการเมือง ทำให้ผู้ปกครอง ไม่สามารถปกครองโดยอำนาจเพียงลำพังได้อีกต่อไป กษัตริย์หลายประเทศเริ่มควบคุมอำนาจของตน และนำระบบรัฐสภา หรือประชาธิปไตย เข้ามาแทนที่การตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จ แม้การปฏิวัติจะมาพร้อมกับความรุนแรง การแตกแยก และการสูญเสียมากมาย แต่มันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งคำถาม ต่อโครงสร้างอำนาจดั้งเดิม และเป็นรากฐานให้กับสังคมสมัยใหม่ ที่เราใช้ชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ สุดท้ายแล้ว การปฏิวัติฝรั่งเศสอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันได้จุดประกายให้โลกเริ่มต้นถามคำถาม ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ว่า ใครควรเป็นเจ้าของอำนาจ และเราจะสร้างโลกที่ยุติธรรมขึ้นได้อย่างไร บทสรุป เมื่อเสียงของประชาชนโค่นล้มบัลลังก์ การปฏิวัติฝรั่งเศสไม่ใช่แค่การโค่นล้มกษัตริย์ หรือเปลี่ยนระบอบการปกครอง แต่มันคือจุดเปลี่ยนของแนวคิดพื้นฐานที่สุดของมนุษยชาติ ว่าความยุติธรรมไม่ควรเป็นอภิสิทธิ์ของคนบางกลุ่ม ว่าศักดิ์ศรีของมนุษย์ไม่ได้มาจากสายเลือด แต่จากการมีสิทธิ์มีเสียง และว่าพลังของประชาชน แม้จะถูกกดไว้เนิ่นนาน ก็ไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดมันได้ เมื่อมันตื่นขึ้นมา แม้การเดินทางครั้งนั้นจะเต็มไปด้วยความสูญเสีย เลือด และน้ำตา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือบทเรียนอันทรงคุณค่า ว่าการเปลี่ยนแปลงอาจเริ่มจากคำถามธรรมดาธรรมดา อย่างเช่น เรายังควรยอมรับสิ่งที่ไม่ยุติธรรมอีกต่อไปหรือไม่ โลกหลังการปฏิวัติฝรั่งเศสไม่เหมือนเดิมอีกเลย มันเปิดทางให้กับเสรีภาพ ความเท่าเทียม และความเป็นมนุษย์ แม้ระบอบใหม่จะยังไม่สมบูรณ์ แม้โลกจะยังมีปัญหาเดิมซ้ำซาก แต่การปฏิวัติครั้งนั้น ได้ทิ้งเมล็ดพันธุ์บางอย่างไว้ในใจผู้คน เมล็ดพันธุ์ของความกล้าหาญที่จะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ควรเปลี่ยน และบางทีคำถามที่แท้จริงอาจไม่ใช่ว่า การปฏิวัติฝรั่งเศสสำเร็จหรือไม่ แต่คือ เราจะทำอย่างไรกับสิ่งที่พวกเขาเริ่มไว้ ถ้าหากชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ